เด้อ วันนี้เด้อ จะพามาเหลาคันเบ็ด ไว้ดักเบ็ด ช่วงหน้าน้ำมาหน้าฝน ทำคันเบ็ด ไปตกเบ็ด ไปตกปลา มาดูวิธีการเหลานี่ ทำสัก 20 คัน ไว้ตกปลา ตกปลาช่อน คันเบ็ดยาวๆ มาดูวิธีการเหลาเด้อนี่ เหลานี่ นี่ต้องเหลานี่ก่อนนี่ เหลาปลายให้เรียวๆ โค้งๆ นี่ นี่ อย่างงี้ เด้งดึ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 ง เวลาปลามันกินนี่จะได้เด้งดึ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 งเนี่ย ให้ได้ เดี๋ยวพาไปดูวิธีการเหลา เหลาเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู เดี๋ยวถ่ายตอนดักให้ดูดา ยิ่งตอนปลาติดเอ้ย สนุก ดึงยวบยวบยวบไปเลย พอ อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้ อันนี้มัดแล้ว นี่มัดแล้วนี่ มัด มัดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ นี่มัดตัวเบ็ด คันยาว 2 เมตร ทำเสร็จแล้วนี่ พร้อมที่จะตกได้เลยนี่ เบ็ดนี่ เดี๋ยวจะตกปลาตกใดเดี๋ยวจะพาไปดูต่อ วันนี้ทำเสร็จแล้วนี่ แต่ว่าทำเอา เดี๋ยวตอนไปดักไปอะไรค่อยไปถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้ โอเค แค่นี้เด้อ